คือสิ่งใด ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ ในช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ขอคุณที่พร้อมโอน รบกวนอ่านราคาให้ครบถ้วนก่อนนะคะกฎกติกาของทางช่องนะคะ เอาละค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่กดไลค์กด Subscribe เข้ามาติดตามกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณา ส่วนใครที่ว่า อยากจะตอบแทนหมอแจนนะคะ ที่หมอแจนนะคะ <coughs> ออกมาทำคลิปนะคะดีๆเพื่อพวกคุณนะคะ โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่นะคะ รายได้ทั้งหมดตรงนั้นเราจะเอาไปทำบุญในการปฏิบัติธรรมในการเดินทางไปปฏิบัติธรรมทุกครั้งของหมอแจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ซื้อของถวายครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณร คนที่มาบวชปฏิบัติธรรมนะคะเอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่รอคุณอยู่นะคะ คือสิ่งใดคือเรื่องใด ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นคือสิ่งใดนะคะเพื่อนๆ อ๋อไพ่กำลังจะบอกว่าหมดเวลาที่เราอะนะคะ จะเจ็บปวดเสียใจ หมดเวลาที่เราจะซ่อนนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ หมดเวลาที่เราจะทำตัวเหงาเศร้าซึมนะคะ หมดเวลาที่เราจะ นะโดนใครขโมยผลงาน หมดเวลาที่เราจะโดนแทงข้างหลังนะคะ หมดเวลาแล้วที่เราจะรู้สึกว่าขาดแคลนไม่ได้รับการเติมเต็ม หมดเวลาที่เราจะถามตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าแค่ไหนในสายตาใครบางคนในสายตาคุณหรือในสายตาคนที่เราชอบนะคะ หมดเวลาที่เราจะรู้สึกขาดแคลนเงินทอง หรือไม่พึงพอใจในรูปร่างหน้าตาของตนเอง หมดเวลาที่เราจะ ดึงพลังงานเก่าเดิมที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เรานะคะ ไพ่ปัจจุบันเขาบอกว่า Three of Cups นะวันนี้หมอแจนเช็คพลังงานส่วนตัวของหมอแจนเองนะคะ ไพ่ที่ตกออกมานะ Three of Cups แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ แปลว่าจากนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณก็คือ คุณจะต้องอนุญาตให้ตนเองพบปะผู้คนวงสังคม นะคะ อนุญาตให้ตัวเองนะคะ เฉลิมฉลองสิ่งที่คุณรู้สึกว่าโอ๊ยมันว้าวกับตัวเรา ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เรารู้สึกมีความสุข อนุญาตให้ตนเองมีความสุขนะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะได้พบเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ เมื่อคุณนะคะ เปิดโอกาสให้ตนเองมีตัวเลือก มีทางเลือก เป็นผู้เลือก นะคะ หมดเวลาที่นะคะ เรา นะจะไปอยู่ในโลกแห่งความฝันที่มันจับต้องไม่ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่นะอยู่ในห้วงฝันจินตนาการ ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปโดยความรู้สึกที่เราไปอินกับช่องหมอดูใดหมอดูคนหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเพ้อฝันจินตนาการไปไม่ได้อยู่กับในสถานการณ์ความเป็นจริง เราไปอยู่ในตัวเลือกทางเลือกไปอยู่ในช้อยของใครบางคน เราหมดเวลาสิ่งนั้นแล้วนะคะ มีอะไรหลายอย่างในโลกใบนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากๆนะคะ หนึ่งนะคะ เปิดโอกาสให้ตนเองได้พบปะผู้คนเพื่อนฝูงนะคะ นะ มาเปิดไพ่กันต่อนะคะ นะคะ การเริ่มต้นใหม่ การมี passion กับตัวตนของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่นะคะ หนึ่ง การออกไปพบปะผู้คนนะคะ เจอครูบาอาจารย์หรือนะคะ คุณกำลังตื่นรู้นะคะ ในขณะที่คุณผ่านกระบวนการอะไรต่างๆนะคะ คุณได้ตระหนักรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณเดิมทีนั้นต้องการสิ่งใด เหมือนเราได้ปัญญาญาณมานะคะ เหมือนเราคิดออกว่า เอ้ย ทำไมฉันถึงต้อง วิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ เขาบอกว่าต่อจากนี้คุณจะไม่รู้สึกเหงา จะไม่รู้สึกขาดแคลน จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือนะโดนใครบางคนทอดทิ้งในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเข้าใจ คุณจะตระหนักรู้ เหมือนเราตื่นรู้ว่า เฮ้ย จริงๆ จิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง ไม่ได้อยากจะอยู่คนเดียว ฉันสามารถมีความรักที่ดีได้ ฉันไม่จำเป็นจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัว ฉันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่แก่ชราโดยที่ไม่มีเพื่อนฝูง ไม่มีสังคม ฉันอนุญาตให้ตนเองมีความสุขได้นะคะ Three of Cups นะ คุณจะเจอใครบางคนที่คุณรอคอย นะ เป็นการออกไปเจอ อาจจะเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มเพื่อน กลุ่มวงสังคมใหม่ นะคะ แสดงว่ามันเป็นวง เป็นวงสังคมที่คุณน่ะเป็นคนดี แต่บางครั้งเราไปคุกคีกับในกลุ่มวงสังคมที่ศีลไม่ได้เสมอกันกับเรา ไม่ได้เป็นคนใจดีเหมือนเรานะคะ ไม่ได้เป็นคนที่หวังดีกับผู้อื่น หรือจิตใจดีนะคะ ไม่อยากนินทาใคร ไม่อยากให้ร้ายใคร หวังดีกับเพื่อนมนุษยชาติมนุษย์นะทั้งหลายหรือคนอื่นๆ ด้วยความหวังดี เราหวังดีผิดคนนะคะ เขาก็เลยเอาผลประโยชน์ แต่ณจากนี้เราอาจจะเจอใครบางคนนะคะ เป็นกลุ่มอาจจะสามคนก็ได้ที่จะมาเป็นเพื่อนใหม่เรา นะ ในนี้นะ เพื่อนนั้นอาจจะนำพาใครบางคนมาให้เราก็ได้ แต่แน่นอนละเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่า buddy partner หุ้นส่วนคู่ค้าทางการค้านะคะ หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราอะรู้สึกมีความสุข นะคะ เนี่ยเราได้เพื่อนกลุ่มใหม่เรามีความสุข นะคะ สิ่งที่ดีนะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Ace of Wands มีพลังงานเขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะเลือกทำและตัดสินใจอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่อะไรของคุณก็ได้ที่อยากจะคิดอยากจะทำนะคะการเดินทางท่องเที่ยวความสัมพันธ์เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะทำและคุณจะจัดเรียงสรรลำดับได้ถูกต้องนะคะมันเหมือนว่าถึงเวลาแล้วที่ที่เราอะนะคะจากชีวิตเราจะมีความสุขและจะโฟลว์ไป เราเข้าใจสิ่งที่ผ่านมาได้ถูกต้องนะคะเราจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกในการใช้ชีวิตของเราเอง นะคุณจัดเรียงลำดับนะคะได้ถูกต้องว่าสิ่งใดที่เราควรทำไมคะเอาไว้ในชีวิตสิ่งใดที่เราไม่ควรเอาไว้ในชีวิตเราไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนเราตกผลึกนะคะเหมือนน้ำที่มันนอนตะกอนอะนะคะตะกอนที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปเราเอาน้ำที่ใสๆเนี่ยนะคะเราจะมองเห็นความต้องการของตัวเรานะคะเราจะเจอคนที่คล้ายเหมือนกับเรา นะคะ คิดเหมือนกับเรานะคะไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่หักหลังผู้อื่นไม่แทงข้างหลังไม่แบบว่าหน้าเนื้อใจเสือนะคะไม่ยิ้มและข้างหลังถือมีดไว้เพื่อแทงเราสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่มันจะผ่านพ้นไปมันเหมือนคุณมองคนออกแล้ว นะ อันนี้อาจจะหมายถึงผู้คนในอดีตหรือผู้คนที่คุณกำลังจะไปเจอใหม่คุณจะมองออก คุณเข้าใจอ่ะมันเหมือนว่า คุณได้ปัญญาญาณอ่ะมันเหมือนเราได้ตามันเหมือนที่เราได้ตาเทพที่เราสแกนคนนะคะนึกออกไหมว่าคนไหนที่สวมหน้ากากเราจะรู้คนไหนที่ไม่ใช่สวมหน้ากากเราก็จะรู้เราเข้าใจ นะแปดไม้เท้าเนี่ย นะเขาบอกว่างานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันสามารถทำได้และชีวิตคุณจะมีความสุข นะคะอันนี้แสดงว่าคุณจะเจอใครบางคนที่เป็นเพื่อนหรือเป็นวงสังคมใหม่หน่วยงานก็ได้หรือเป็นเพื่อนหรือมิตรภาพก็ได้หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อฉันเจอเพื่อนกลุ่มนี้เมื่อฉันไปอยู่ตรงนั้นฉันมีความสุขว่ะ ทำไมฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะ หมอเชื่อว่าสิ่งนี้นะ คุณน่ะนะน่าจะเจอสิ่งนี้มาก่อนที่คุณจะมาดูคลิปนี้บางคนเนี่ยมิตรภาพเนี่ยได้ก่อเกิดขึ้นแล้วนะเป็นเพื่อนเป็นความสัมพันธ์และคุณก็กำลังจะไปเจอนะไปเจอมิตรภาพนี้กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้อีกนะเหมือนว่าเพื่อนกลุ่มนี้ที่คุณกำลังเจอคุณจะต้องรักษามิตรภาพนี้ไว้เพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อนำมาซึ่งศักยภาพการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตไม่ว่าคนนี้จะยังเป็นเพื่อนของคุณตลอดไปหรืออาจจะนำมาซึ่งความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวแบบชายหญิงมันได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนะคะให้คุณลงไปดูในดีเทลรายละเอียดมันจะเป็นแบบนี้เลย นะคะคุณไม่คิดไม่ฝันว่าเฮ้ย มันจะเป็นไปได้อะแล้วมันราบรื่นอะมันเหมือนคนที่คิดเหมือนกันมันเหมือนว่าคนที่เป็นไปในแนวทางเหมือนกันไม่ได้ย้อนแย้งว่า อ่าไม่ได้ย้อนแย้งตีสองหน้าว่าทำเหมือนดีกับเราแต่ความจริงประสงค์ร้ายกับเราอ่าแล้วก็ขโมยผลงานเราอยากก๊อปปี้เราอยากเป็นเหมือนเรานะคะเอาตัวเราเนี่ยนะไปเป็นแบบอย่างแล้วก็นินทาเราลับหลังแต่ก็ไม่ให้เครดิตเราหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเมื่อก่อนที่เราเคยเจอมานะคะแต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นสิ่งนั้นแล้ว นะคะเหมือนความดีของคุณเนี่ยนะคะจะให้สิ่งนี้ต่อคุณ ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือการ action ของคุณว่าคุณน่ะจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเนี่ยออกจากพื้นที่จาก safe zone จากสิ่งเก่าสิ่งเดิมหมอเชื่อว่ามันเป็นการที่ยึดถือสิ่งเก่าสิ่งเดิมสถานที่เดิมผู้คนเดิมหรือหน่วยงานเดิมที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เรา ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะคะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะคือสิ่งใดที่กำลังรอคุณอยู่นะคะมันบอกว่าความสุขมิตรภาพความรักความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตของคุณไปขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองว่าคุณนะคะจะยอมเปิดโอกาสให้ตนเองเนี่ยนะออกไปสู่โลกใบใหม่ไหมนะคะสังคมผู้คนหรืองานหรืออะไรแบบนี้สิ่งที่หมอกำลังจะสื่อพวกคุณนะคะ เอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจักรวาลจะนำพาคุณไป แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากไปนะคะพร้อมกับจักรวาลที่กำลังรอให้สิ่งดีๆคุณอยู่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ โอเคนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะไลฟ์สดหน้านะขอบคุณและสวัสดีค่ะ